สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนเปิดแตะเดียวนะฮะ อันดับแรกแล้วก็เข้าไปที่ คีย์บอร์ดสวิตช์เลยครับ แล้วก็เปิดตัวนี้ครับ โอเค แล้วก็เปิดตัวนี้ครับ ให้ไฟล์คำว่าช่างเกมขึ้นอนุญาตนะครับ ตัวนี้ครับ เข้าคีย์บอร์ดสวิตช์ใหม่ครับ แล้วก็เปิดตัวนี้ครับผม แล้วก็มาเปิดตัวนี้ครับ ตกลง แล้วก็เข้าหน้าช่างเกมครับ ถ้าตัวนี้ปิดอยู่ก็เปิดตัวนี้ครับผม สองตัวนี้ แล้วก็เปิดตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นช่างเกมครับ แล้วก็กดงานได้เลย สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีใช้ Auto mate นะฮะ หรือว่าสอนวิธี วิธีลงล็อกโลล็อกราคานะฮะอันดับแรกเลยเราก็ต้องมีไฟล์ล็อกโลก่อน ล็อกโลล็อกราคาครับผมนี่ครับสองไฟล์นี้ครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่ Auto mate ครับ Accept ครับผม แล้วก็กดลบตรงนี้มาให้หมดเลยนะ เดี๋ยวๆช้าๆนะฮะ delete delete โอเค delete เรื่อยๆจนหมด จนหน้าจอขึ้นสีดำเลยครับผม เสร็จแล้วเราก็ไปที่ไลน์ครับผม ไลน์ที่เรามีไฟล์อยู่แล้วนะฮะ ล็อกกิโลครับผม กด disk แล้วก็ล็อกกิโลครับผม ใส่รหัสครับ แล้วก็กดโอเคครับผม กดหาคำว่า import นะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ แล้วกดเข้าไปเลย แล้วก็ import โอเค แล้วก็กดตรงนี้ครับผม กระดาษสีขาวด้านบนครับ กดติ๊กถูกออกด้วยนะครับ แล้วก็กดเคลียร์ทีนึงครับผม กด start ดูครับ start แล้วก็กดนี่ครับ ตัวนี้ โอเค แล้วก็เลื่อนไปด้านล่างครับผม ให้ไปไปเปิด Auto mate ตัวนี้ครับ ปึ๊บ กดย้อนกลับสองทีครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็จะมาแล้วฮะ วิธีการใช้นะผมก็เราก็ต้องเปิดเป็นคู่นะ เดี๋ยวตัวอย่างเช่น เราจะเปิด สี่สาม เราก็ต้องเปิดอย่างนี้ครับ หรือจะเปิด ห้าสอง ห้าแปด ก็ต้องเปิดอย่างนี้ครับ โอเค หรือถ้าจะเปิดหมดเลยก็กด start all ทีเดียว แล้ว stop ก็จะทำงานแปดตัวครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปสอนวิธีการ รับงานใกล้อีกตัวหนึ่งครับกดเข้าไปรับงานใกล้เลยฮะ ดิสครับ นี่ครับ เรากดเข้าไปปุ๊บ เหมือนกันครับ หา import import four ครับ กดเข้าไปเลย import ทีหนึ่ง เหมือนกันครับ กดตรงนี้ ติ๊กออก เคลียร์ทีหนึ่ง start แล้วก็ start เลยฮะ นี่ครับ แล้วก็กด start all นี่คือรับงานใกล้เฉพาะร้านที่อยู่ใกล้เราสองโลนะ โอเค เสร็จแล้วครับผม ขอบคุณครับ ใครที่สนใจสามารถแอดไลน์ผมมาได้ครับ ด้านล่างครับผม สวัสดีครับ